มาเลยเพื่อนไป อี พี ห้า ครบเซตกับวีวีนะคะ ออกกำลังกายนิดหน่อย กับสงกรานต์ออกกำลังกายแล้วก็ไป คนไหนอยากไปเที่ยวต่อก็ไปนะจ้าที่วีวีออกกำลังกายที่บ้านค่ะไปเลย อี พี ห้า ครบเครื่อง มาเลยมาเลยมาเลย อย่าหยุด อย่าหยุดสวยในสงกรานต์ดูวีวีใส่ดอกไม้ด้วยนะ เห็นไหมนี่ ใส่ดอกไม้สวยไหมสวยไหมสวยไหม ใส่ดอกไม้สวยไหมสงกรานต์ออกกำลังกาย สักยี่สิบให้เวลาตัวเองสักยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบห้านาทีก็ได้นะคะเพื่อนนะคะ อี พี ห้าไปเลย อี พี ห้านี้จะให้ ครบเซตนะคะ เพื่อนๆ ไปเลย ถ้า ออกกำลังกายสงกรานต์ดอกไม้สวยไหมใส่ดอกไม้สวยไหมสงกรานต์วึบวับวึบวับ ออกสงกรานต์วิวิออกกำลังกาย เกือบทุกวันวันไหนไม่ได้ออกก็ให้เวลาตัวเองนะคะเพื่อนๆ อย่าไป ปาร์ตี้สงกรานต์อย่าไปกินอย่างเดียว อี พี ห้าเอาไปทุกส่วนจำไว้นะ อันนี้คือครบเซตแล้วไม่มีอีกแล้วไม่ทำ คนไหนถ้าอยากติดตามวิวีก็ไป ติดตามตั้งแต่ อี พี หนึ่งถึง อี พี สี่นี้จะทำเป็นสัดส่วนแขนขา แต่อันนี้ อี พี ห้า บางคนอยากดู อี พี ห้า นี้ครบเซตนะคะ ไปวึบบิกินี่ อันนี้ถ้า ถ้า warm up สั่นก็ไปแขนขาแขนขา ใครไม่มีเวลาก็สั่น ยืนอยู่ในครัว ยืนซักผ้าก็ต้องสั่นแขนสั่นขาด้วยนะคะ ถ้าคนไหนอยาก นะคะ สั่นแล้วก็โยกโยกไปด้วย มันจะได้ไขมันเขาจะได้วิ่งในร่างกายนะคะ บางคนอย่ามีแต่นั่ง นั่งนั่งนอนนอน เดี๋ยวไขมันมันจะไป ก่อตัวใน เวลานั่งนี้มันจะก่อตัวในช่องท้องนะคะ อี พี นี้นะคะ warm up warm up แล้วก็หนึ่ง บางคนบอกว่าถ้า อี พี จะทำ นี่ค่ะ อันนี้ คือแผ่นหลังจะตรง อันนี้คือ เอามือเกาะไหล่เอาไว้แล้วก็หมุน หมุน อันนี้คือ ส่วนหลังบางคนปวดไหล่ปวดหลังนะคะ อันนี้ได้หลังนะคะ หมุนไปยี่สิบ หมุนข้างหลังแล้วก็หมุน อ้าวมีคนบอกว่าทำไมวิวี เนื้อตัว <laughs> รูปร่าง อ่อน วับวับเพราะว่าวิออกกำลังกายเป็นจนเป็นกิจวัตรแล้วค่ะ นะคะวุบวุบวุบ แล้วก็ บางคนอย่างท่านี้ก็ได้ขานะคะขาวุบไปเลย นี่ค่ะกดเอาไว้เอามือสองข้างกด เกร็งเอาไว้หน้าท้อง ยืดขึ้น เกร็งเอาไว้แล้วก็ยืดขึ้น ซ้ายขวาซ้ายนะคะเกร็งเอาไว้แล้วก็ยืดขึ้น ยืดขึ้นอันนี้ได้ ขาได้เอว นะคะ สำหรับคนอยากแขนเรียวขาเรียวอันนี้ไปบัดนี้ ถ้า warm up แล้วไปแล้วบัดนี้ ไปเลยเอาแรงๆไปเลยเอาให้ แขนขาเรียวบางคนแขน จะยกแขนจะใส่เสื้อผ้าเซ็กซี่ก็ไม่ได้บางคนแขนช่วงนี้ใช่ไหมคะ ช่วงนี้ต้นแขนเขาเรียกเหนียงแขนเหนียงเหนียง คนที่มีต้นแขนหย่อนหย่อนลงมาตรง ไม่มั่นใจก็ต้องหมุนแรงๆหมุนไปฟุบ ฟุบฟุบ จะเรียก ให้เหงื่อออกเหงื่อ เหงื่อก็เท่ากับไขมันนะคะเพื่อน แขนขานะคะแขนขา เพราะว่าถ้าขาก็ สลัดออกไปสลัดออกไปสลัดออกไปเลยขา สลัดน้ำมันออกไปไขมันออกไป อย่ามาสะสมเอาไว้นะคะ อันนี้ได้แขนได้ขา วันนี้ทำ อี พี ห้า ครบเซตนะคะทำแค่นี้จำไว้ บางคนมีแต่ยืนกับนั่งกับนอน สายตาเราก็ต้องพักนะคะให้เวลา อย่าไปจ้องแต่โทรศัพท์เด้อสายตาสุด <laughs> ต้องให้เวลาเวอร์อันนี้ขาค่ะ ขาถีบจักรยานนะ อันนี้หน้าท้องนะคะครบแล้วนะ จำไว้ดีๆถีบจักรยานบนบกไปเลยไปเลยวึมวึมวึม ถีบให้บางคนจะได้เป็นร้อยๆครั้งนะคะ เห็นผลใครอยากหุ่นดีใส่สงกรานต์ หุ่นดีใส่ summer time ก็ทำ ตามที่วิวีบอกนะคะเพราะว่าวิวี ทำมาเป็น ออกกำลังกายขอให้ได้ออก ขอให้ได้ออกกำลังกายทุกวันแล้วมันรู้สึกว่ามัน รู้สึกว่ามันร่างกายเรา มีพลังมีพลังนะคะมีพลัง มีพลังมีพลัง บางคนเต้นเขย่าเขย่าอย่างนี้ก็ได้นะคะ เอาเด้อ ใครว่า ใส่ดอกไม้ อันนี้ใส่ดอกไม้สงกรานต์ ใครอยากสวยอยากหุ่นดีสงกรานต์นี้ ทำตามที่วิวีบอกนะคะบ๊ายบาย See you next clip.